Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, welcome to Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about Thai vocabularies about mental health and 5 positive mental health quotes in this video. Firstly, I would like to start with the meaning of mental health in Thai means สุขภาพจิต สุขภาพจิต เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ความกังวล ความกังวล เขาทำให้ฉันหายจากความกังวล เขาทำให้ฉันหายจากความกังวล โรคไบโพล่า or โรคอารมณ์สองขั้ว โรคไบโพล่า or โรคอารมณ์สองขั้ว โรคไบโพล่าตัดฉันออกจากโลก โรคไบโพล่าตัดฉันออกจากโลก จิตแพทย์ จิตแพทย์ ฉันคิดว่าคุณควรพบจิตแพทย์ ฉันคิดว่าคุณควรพบจิตแพทย์ จิตแพทย์เด็ก จิตแพทย์เด็ก พ่อของเธอเป็นจิตแพทย์เด็กในกรุงเทพ พ่อของเธอเป็นจิตแพทย์เด็กในกรุงเทพ โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า คุณมานพกำลังทรมานจากโรคซึมเศร้า คุณมานพกำลังทรมานจากโรคซึมเศร้า โรคการกินผิดปกติ โรคการกินผิดปกติ บูลิเมียเป็นโรคการกินผิดปกติ บูลิเมียเป็นโรคการกินผิดปกติ ความผิดปกติทางจิต ความผิดปกติทางจิต ความเครียดทำให้เกิดความผิดปกติทางจิตได้ ความเครียดทำให้เกิดความผิดปกติทางจิตได้ การทำร้ายร่างกาย การทำร้ายร่างกาย การทำร้ายร่างกายอาจทำให้เกิดความเสียหายทางร่างกายอย่างถาวร การทำร้ายร่างกาย อาจทำให้เกิดความเสียหายทางร่างกายอย่างถาวร จิตบำบัด จิตบำบัด พวกเราเริ่มโปรแกรมจิตบำบัดแล้ว พวกเราเริ่มโปรแกรมจิตบำบัดแล้ว การทารุณทางเพศ การทารุณทางเพศ ผู้หญิงบางคนมักตกเป็นเหยื่อของการทารุณทางเพศ ผู้หญิงบางคนมักตกเป็นเหยื่อของการทารุณทางเพศ โรคแพนิค or โรคตื่นตระหนก โรคแพนิค or โรคตื่นตระหนก โรคแพนิคสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า โรคแพนิคสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า โรคกลัว โรคกลัว เขามีโรคกลัวงู เขามีโรคกลัวงู โรคจิตเภท โรคจิตเภท โรคจิตเภทเป็นโรคทางสมองที่ส่งผลต่อความคิดของคน โรคจิตเภทเป็นโรคทางสมองที่ส่งผลต่อความคิดของคน ยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท นิโคตินเป็นยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท นิโคตินเป็นยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท The next part, you are going to learn about 5 positive mental health quotes. คุณไม่จำเป็นต้องหาบทเรียนในบาดแผลของคุณ จอร์แดน พิกเคล คุณไม่จำเป็นต้องหาบทเรียนในบาดแผลของคุณ จอร์แดน พิกเคล ฉันไม่กลัวพายุ เพราะฉันกำลังเรียนรู้วิธีแล่นเรือ เอมมี่ มาร์ช ฉันไม่กลัวพายุ เพราะฉันกำลังเรียนรู้วิธีแล่นเรือ เอมี่ มาร์ช หากไม่มีการต่อสู้ดิ้นรน ก็ไม่มีความก้าวหน้า เฟรดริก ดักลาส หากไม่มีการต่อสู้ดิ้นรน ก็ไม่มีความก้าวหน้า เฟรดริก ดักลาส จงอดทนและแข็งแกร่ง สักวันความเจ็บปวดนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ โอวิด จงอดทนและแข็งแกร่ง สักวันความเจ็บปวดนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ โอวิด ความรู้สึกนี้จะผ่านไป ความกลัวมีจริง แต่อันตรายไม่มี แคมมี่ แมคโกเวิร์น ความรู้สึกนี้จะผ่านไป ความกลัวมีจริง แต่อันตรายไม่มี แคมมี่ แมคโกเวิร์น And these are Thai vocabularies about mental health that you learned today. If you love this video, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang and click the bell icon for getting the notification from me. I will post a video from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me almost every day. If you have any questions about mental health in the Thai language, please leave your question in the comment, or if you would like to ask me to teach you something about the Thai language in the future, you can suggest your suggestion in the comment too. I will make your suggestion to make a video and teach Thai on YouTube for you guys. Thank you so much for learning Thai with me, watching me, and speaking Thai with me. See you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.